If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Ooh,
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
I'm thinking about you. Ooh, I'm wishing that you knew. Ooh, that I'm thinking about you. I see that smile on your face.
วันนี้ป้าป่าอยู่บ้านนะ เพราะว่าจะออกไปหาหมอกันค่ะ และนี่ต้องมาแบบติดเครื่องก่อนจะออกเดินทางสักประมาณ 10-20 นาทีนะคะ โอ้โหกำลังนุ่มๆเลยค่ะ แต่หนาวเย็นมากเลยค่ะ เหมือนแบบเหมือนจับน้ำแข็งหนาวหนาวกว่าน้ำแข็งโอ้หนาว <laughs> จะปั้นหิมะกับปั้นกับเขาไม่ได้ หนาวเกิน ตอนนี้ก็ประมาณ 0 องศานะคะ แบบสูงสุดไม่เกิน 5 องศาค่ะ แล้วตอนกลางคืนนี่คือแบบติด-3 -4ค่ะ ก็จะมีหิมะตกอีกน่าจะพรุ่งนี้มะรืนด้วยนะคะ ช่วงนี้เลยแบบหนาวมากหน่อย ก็ต้องใส่หมวกนะคะ กันหูกันอะไร เพราะว่าหูจะหนาวมากเป็นพิเศษเลยค่ะ แค่นี้ออกมาแป๊บเดียวนะคะ โอ้โห เย็นยะเยือกเลยค่ะ ช่วงนี้ ก็ถึงบอกนะคะ บีเป็นคนไม่ชอบความหนาวนะคะ เป็นคนขี้หนาว ก็จะแบบไม่ได้อยากจะเจอหิมะเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันหนาว แต่นานๆตกทีก็ดีใจนะคะ ชอบสวยดี แต่หนาวเกินไปมาก แต่นี่คือหิมะมันจะแบบแข็งๆนะคะ จะลื่นง่ายแล้วทีนี้ เวลาหลังหิมะตกเนี่ยค่ะ ถนนจะแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ สะท้อนแสงมาก มองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ จะจ้ามาเลย ซึ่งไม่ว่าจะหนาวยังไงก็ตาม ชุดป้าป่าก็เป็นทรงนี้เหมือนเดิม ไม่เคยจะหนาวกว่าเขา เอ๊ะทำไมพอเรามาแถวเนี้ยค่ะ เมืองโคมากินะคะทำไมเหมือนไม่เห็นจะมีร่องรอยความเป็นหิมะเลยอะค่ะ หรือว่าแถวนี้ไม่ตก ตรงนี้เป็นบ้านร้างที่แบบอยู่ใกล้ๆกับคลินิก จิตแพทย์นะคะ แล้วเราก็มาดูผ่านตลอดเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยตรงเนี้ยบ้านร้างเนี่ยเขาจะขายไหมขายเท่าไหร่แล้วแบบทำไมแต่ก่อนมันรกๆนะคะ มีหญ้ามีเต็มไปหมดเลยนี่เขาถอนออกหมดเลยอะ เขาจะขายหรืออะไรอะเดินมาดูซิ ทำไมทำดีโหทำมาแล้วสวยเลยจริงๆด้วย ไม่ใช่อะไรตรงนี้มันแบบโอ้โห location ดีมากๆค่ะ ขายหรือเปล่าเนี่ยแต่ขายแพงละมั้ง เพราะว่าบ้านข้างๆที่เขาสร้างใหม่เนี่ยนะคะเนี่ยหลังเล็กแค่เนี้ยค่ะหลังเล็กมากเลย30 ล้านกว่าเยนค่ะ โอ้โหอันนี้คือแพงแน่ๆเพราะที่ดินแพง เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตรงนี้มองไปฝั่งนี้นะคะสถานีรถไฟอยู่ตรงนั้นเองอะโอ้โหแบบ มันพอเอาหญ้าเอาอะไรออกคือสวยมากบ้านเนี้ย ไปดูดีกว่าเขาลงขายหรือเปล่าแต่แพงแน่นอนที่ดินใหญ่ด้วย นี่เป็นเมืองโคมากิที่แบบอยู่ข้างๆเมืองเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าที่ดินของโคมากิอะแพงแพงมากเลย ป้าก็หาหมอเรียบร้อยนะคะก็ไม่มีอะไรค่ะโอเคทุกอย่างยกเว้น นอนไม่หลับนะคะ กินยานอนหลับ2ตัวก็นอนไม่ค่อยหลับตื่นมากลางดึก หมอก็เลยแบบเปลี่ยนยาใหม่ให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวรอดูว่าโอเคขึ้นไหม ก็บ้านหลังเมื่อกี้นะคะพยายามหาดูว่าเขามีประกาศขายที่ไหนไหมไม่เห็นแต่ว่าเช็คราคาแถวๆเนี้ยดูแล้วบ้านหลังนั้นถ้าขายก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักแบบเกือบ20 ล้านเยนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเอาบ้านหลังนั้นนะคะไปให้คนเช่านะคะแถวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000-60,000 เยนคือไม่ต่างอะไรกับแถวกิฟุอะค่ะค่าเช่าในญี่ปุ่นนะคะที่เป็นแบบไม่ใช่ในโตเกียวหรือว่าในเมืองหลวงใหญ่ๆมันจะไม่ต่างกันมากค่ะอันนี้คือข้อแตกต่างแต่ที่ดินน่ะราคาต่างกันแต่ละที่แต่ละเมืองคือคนละเรื่องเลยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราจะต้องหา บ้านแถว ที่ที่ดินมันถูกๆเพราะว่ามันก็จะยิ่งได้กำไรนะคะทั้งที่แบบสภาพบ้านหรือว่าอะไรคล้ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ต่างกันแค่ราคาที่ดินเนี่ยแหละค่ะ อย่างบ้านหลังเมื่อกี้นะคะก็จะเหมือนกับว่าเขาก็จะซื้อแบบไปสร้างบ้านใหม่อ่ะ เหมือนกับเราซื้อแค่ที่ดินเพราะว่าราคาตัวบ้านมันไม่มีค่าแล้วเป็นที่ดินล้วนๆประมาณเนี้ยค่ะ นี่แป๊บๆนะคะมาถึงแถวบ้านเราแล้วค่ะอันนี้ก็โรงเรียนเลโอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นก็เลยผ่านตรงนี้หน่อย อันนี้เป็นห้องสมุดของเมืองค่ะ แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรคะหอประชุมหอการแสดงต่างๆก็มาแสดงที่นี่นะคะ พวกคาบุกิหรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆ นี่กลับมาแวะที่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปบ้านแม่น้ำค่ะ เอาขยะไปทิ้งกัน
And I'm wishing that you knew.
มาเอาขยะก่อนนะคะ
And I'm thinking about you. I'm thinking about you.
เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ คือช่วงนี้ป้าป่าเขาก็กินได้แต่อาหารที่แบบไม่แข็งอะค่ะ ก็เลยต้องกินราเมงอะค่ะ ที่ร้าน gyoza no ohsho นะคะ อันนี้เป็นแบบเมนูอาหารกลางวันนะคะ ก็ถือว่าถูกมากเลย เพราะว่าเนี่ยได้เป็นเซตเลยไม่ถึง 1,000 เยนนะ เซตใหญ่ด้วยค่ะเนี่ย โอ้โห ราคาดีมากเลย กินอิ่มเลยร้านนี้ ราเมงตกถ้วยละประมาณ 700 เยนนะคะ แล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกมากมาย น่ากินทั้งนั้นเลยอาหารจีนนะคะ ยากิโซบะก็แบบน่ากินมาก ร้านนี้เป็นร้านที่เรโออยากมานะคะเนี่ย แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าเป็นของเด่นของร้านนะ มาถึงก็เกี๊ยวซ่าเลยนะคะ ของเด่นของที่ร้านเขา นอกจากจะขายที่ร้านแล้วเขามีแบบขายตามซุปเปอร์ด้วยนะคะ เป็นแบบแช่แข็งอะค่ะ เอาไปทำเองที่บ้านก็ได้
Time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Ooh, I'm thinking.
ก็กินกัน2คนนะ อิ่มมากประมาณ 2,400 กว่าเยนค่ะ แล้วก็นี่นะคะ มาเติมน้ำมันก๊าซนะคะ เอาไว้ที่บ้านแม่น้ำค่ะ สำหรับใส่ในเครื่องทำความอุ่นนะคะ จะมีเครื่องทำความอุ่นที่นอกเหนือจากตัวเครื่องปรับอากาศ คือต้องเติมน้ำมันเนี่ยค่ะ นี่เราก็มาเติมที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ร้านที่เรากินก็อยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ข้างกันเนี่ย อยู่ตรงนี้เลย ใกล้มากเนี่ยค่ะ
You told me about the hidden place. Something in the air.
นี่นะไปไหนหรือเปล่า เอ้ยวันนี้มีเรียนเปียโนลูก เวลาถ้าไปไหนหนูกลับบ้านมาให้ทันเรียนด้วยนะ โอเค อ่ะ นี่คุณจะไปบ้านเพื่อนนี่นะก็ไปบ้านเพื่อนใช่ไหมอ่ะ ไปปะ ไปส่งทั้งลินะทั้ง ริคุเลยเออลินะเอาไปด้วยอะ เอาขึ้นรถไปเดี๋ยวมาไปส่งแล้วเดี๋ยวหนูกลับมาบ้านเอง สิลูกมาเพิ่งไปล้างรถแล้วแบบเจอหิมะเข้าไปสกปรกเลยอ่ะ
なんか Music も
งงลูก
うん
ฮะ
6時半。
6:30นะเค ก็เดี๋ยวไปส่งลินานะคะ ส่งลินาเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวลินาเขากลับบ้านเอง กลับบ้านมาทำงานกันต่อค่ะเอ้าทำไมน้องคานไปตรงนี้อะลูกโอ้ยเข้าห้องทำงานเร็วๆมาโอ้ย
And I'm wishing that you knew. And I'm thinking about you. I'm thinking about you.
เลโอหนูกินเหมือนมาม่าเลยวันเนี้ย มาม่าก็กินราเมงกับข้าวเหมือนกัน ที่หนูอยากไป ร้าน gyoza no ohsho อ่ะ เอ็มไม่กินกับป้าป่าป้าป่าเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยต้องกินราเมง พอดีไปทิ้งขยะบ้านลูกค้าตรงนั้นไง แล้วก็มาทำงานกันต่อนะคะวันนี้ก็จะพยายามเคลียร์งานให้เสร็จสรุปสัปดาห์นี้เราก็ไม่ได้ไปบ้านแม่เนินเขาอีกแล้วนะ ไม่เสร็จสักทีจริงๆเนี่ยที่กองอยู่หน้าบ้านก็ยังไม่ได้ทำละของมากมายก่ายกอง ไม่เป็นไรทำก่อนแล้วบ้านนั้นเก็บไปก่อนถ้าเสร็จงานตรงนี้ค่อยไปค่ะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจ้าเน่
He would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home.